ง่ายเลี้ยงปลา
อันนี้บรรยากาศนะคะ
ดรสุริยาค่ะ
อ่าเพราะเป็นโครงการของดรสุริยา
ที่ที่การเลี้ยงปลาเนี่ย ที่การเลี้ยงปลานี่คือจะมี
ดรสุริยาเป็นคนลงทุนแม่เป็นผู้ดูแลค่ะ
ต้น ต้นไฟนะคะยังเป็นเสาไฟฟ้านะคะ
แต่สุดท้ายแล้วคุณยายเป็นผู้จัดการทั้งหมดเนาะ
เป็นเป็นไฟนะ
จ้า
เออ
คะนี่เป็นไฟแผงโซลาร์เซลล์นะคะท่านผู้ชม
แต่สุดท้ายแล้วคุณยายเป็นผู้จัดการทั้งหมดนะนะถ้าหนู
เวลาตอนกลางคืนมาเขาก็จะสว่างนะแล้วก็เป็นการ
ค่ะได้เลย
ป้องกันดูแลด้วยนะคะแล้วก็แมลงเขาก็จะมา มาบินว่อนอยู่บนสระน้ำนะ คะแล้วก็จะตกลงไปใน
I'm from America. What time in Thailand right now?
สระ น้ำก็จะเป็นอาหารให้กับปลาได้อีกทางหนึ่งเป็นระบบนิเวศนะคะ
พระอาจารย์โอ้อาจารย์มาจากอเมริกาบ่อาจารย์
เป็นระบบนิเวศทางธรรมชาตินะคะ
So I mean right now about
อีกทางหนึ่งนะคะ
half past eight
อันนี้
o'clock in the morning right now, eight thirty
ก็ตอน นี้ก็ จะเป็นสระน้ำนะ คะที่อยู่ด้านหลังของ
in Bangkok time. So
บ้านของอาจารย์ yasothara นะคะ
I'm so sorry that I just I, I just confused that I thought that you from Lao P D R, but uh, but
อ่า อันนี้เป็นที่เก็บเฉยๆ เนาะ แต่ถ้าเราสามารถ มา
you're I'm so sorry.
ทำขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศที่สวยทีเดียวนะคะเป็นแบบทรงโมเดิร์นนะคะอาจจะเพิ่มเสา
พระอาจารย์เราบอกเรามาจากอเมริกาบ่แม่นลาวจะได้บอกผิด
ต่อเสาให้สูงขึ้นไป อีกนะคะแล้ว
ขอโทษ
บอก
ก็
หลายๆอาจารย์หนูนึกว่าเป็นคนลาว
แล้วก็เนี่ย
<laughs> Sorry, oh really yes early.
อ่ะ แล้วก็สามารถที่ จะ อยู่ที่บ้านได้สบายๆเนาะ แล้วก็มีชีวิตอยู่แบบเรียบง่ายนะคะ
Not not so early.
วันนี้จะ รดต้น กล้วยก่อนให้มันออกผลให้มันโตโต
Weather is quite a bit hot right now.
นี่ เราจะมีอะไรบ้างคะที่สามารถใส่เป็นอาหารเอาใบอันนี้ใส่เป็นอาหารทานได้บ้างเนี่ย
โอ้เราจะผัดจะก้อยจะต้มยำอะไรก็ใส่ได้หมดใบมะกรูดเนี่ย
หอมมันหอมนะ
เออ
ปลูกไว้สักสองต้นก็พอแล้วนะยายนะ
ต้นหนึ่งก็พอ แต่ขายง่ายนะพวกนี้ขายง่าย
ใช่ ใช่ขายได้หมดเลยแค่ประมาณสิบใบก็ยี่สิบบาทแล้วยาย เขาขาย ก็ไม่ได้มีให้กันเฉยๆแล้วนะทุกวันนี้น่ะ อยากได้ก็ซื้อเอา
มันแห้งกว่าผลมันไม่โต